สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Nti Channel กับเกม Diablo สี่ คลิปนี้จะมาสรุปพลังใหม่ของซีซั่น เก้า ชื่อว่า Horadric Spell นะครับ พลังประจำซีซั่นนี้จะแบ่งเป็น สี่ ส่วน ค่อยๆทำความเข้าใจไปพร้อมกันนะ ส่วนที่ หนึ่ง คือช่องด้านบนสุดสำหรับใส่ลูกแก้วเวท เรียกว่า Infusion ลูกแก้วเวทจะมีทั้งหมด ห้า ลูก เราจะเลือกถือได้ หนึ่ง ลูก อันนี้เป็นหัวใจสำคัญของพลังซีซั่น เพราะว่าลูกแก้วเวทจะกำหนดว่าเวทฮอรดิมที่เรายิงออกมาจะเป็นธาตุอะไร ส่วนที่ สอง จะเป็นเวทมนต์ เรียกว่า Catalyst มีทั้งหมด ห้า เวท ซึ่งเราจะเลือกมาใส่ในช่องตรงนี้นะครับ สังเกตว่าช่องใส่เวทมี หก ช่องเรียงกันเป็นแถว เหมือนกับช่องสกิลใน Action Bar ของเรา หากเราเอาเวทไหนใส่ที่ช่องตรงกับสกิลอะไร ตอนที่เราใช้สกิลนั้นก็จะยิงเวทนั้นออกมาพร้อมกัน ตัวอย่างเช่นเวท Celestial Surge เวทนี้จะดูดศัตรูมารวมกันแล้วมีฝนดาวตกยิงลงมา หากเราใส่เวทนี้ช่องเดียวกับสกิล Smoke Bomb เมื่อเรากดใช้สกิล Smoke Bomb ก็จะมีเวท Celestial Surge ยิงออกมาพร้อมกัน ซึ่งเวทแต่ละอันจะมี cooldown และมีค่า Lucky Hit ของตัวเอง สามารถอัพเลเวลได้ด้วยนะ เมื่ออัพถึงเลเวล สิบ จะมีคุณสมบัติเพิ่มอีก อย่างเช่นเวท Celestial Surge ที่เลเวล สิบ นอกจากฝนดาวตกใส่ศัตรู ก็จะมีฝนดาวตกลงรอบตัวเราด้วย เวทบางอันจะมีความสามารถแบบ Passive ก็คือทำงานตลอดเวลา แม้ว่าตอนที่เราอยู่เฉยๆ อย่างเช่นเวท Cosmic Anomaly จะสร้างโดรนบินรอบตัวเราทุก ห้า วินาที เราจะมีโดรนได้สูงสุด ห้า ลำ เมื่อเรากดใช้สกิลที่ผูกกับเวทนี้ เราจะยิงโดรนทั้งหมดออกไประเบิดใส่ศัตรู ที่เลเวล สิบ หากเรามีโดรน ห้า ลำ เราจะเข้าสถานะ Unstoppable ตลอดเวลา เวท Disintegrate จะสร้างเสาและมีเลเซอร์เชื่อมกับตัวเรา หากศัตรูโดนเลเซอร์นี้ก็จะบาดเจ็บ ที่เลเวล สิบ จะทำให้ศัตรูติดสถานะ Slow ด้วย Propulsion เวทนี้จะทำการระเบิดพลังออกรอบตัว และผลักศัตรูให้กระเด็นออกไป ที่เลเวล สิบ แรงระเบิดจะวงกว้างขึ้น ศัตรูที่ถูกผลักออกไปหากไปชนกับศัตรูตัวอื่นก็จะเกิดการระเบิดขึ้นเช่นกัน Astral Pillar จะสร้างเสาที่ดึงดูดศัตรูให้เดินเข้าไปหา และศัตรูจะโดน damage นาน สาม วินาที ที่เลเวล สิบ ศัตรูที่ถูกดึงดูดด้วยเสานี้จะติดสถานะ Vulnerable และจะเดินเร็วขึ้น ส่วนที่ สาม จะเรียกว่า Arcana อันนี้จะเป็นการเพิ่มความสามารถให้เวททุกอัน โดยเราจะเลือกใส่ได้ สาม อัน จากทั้งหมด ยี่สิบ อัน ซึ่งก็จะเพิ่มความสามารถต่างๆ อย่างเช่น เวทสามารถทำ Crowd Control ศัตรูได้ เวทมีขนาดใหญ่ขึ้น เวทโจมตีแรงขึ้น โจมตีแล้วฟื้นเลือด เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ ทำให้เราเข้าสถานะล่องหนหรือว่า Unstoppable ทำให้ Damage Over Time ที่ศัตรูกำลังได้รับ แสดง Damage ทั้งหมดออกมาในทันที Arcana ที่เลเวลสูงจะสามารถเพิ่มความสามารถพิเศษให้กับเวททั้ง ห้า แตกต่างกันได้ด้วย แต่ว่าตอนนี้ขอยังไม่แปลละกันนะ เพราะว่าถ้าแปลคลิปจะยาวมากๆเลยครับ ในส่วนที่ สี่ จะเป็นส่วนของ Jewel อัญมณีที่ใส่ที่สร้อยและแหวน ซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพของเวทหรือว่า buff ให้ตัวเรา คล้ายๆกับมณีในพลังแม่มดของซีซั่นเจ็ด Season of Witchcraft เลยครับ มณีจะมีทั้งหมด สิบห้า เม็ด เราสามารถเลือกใส่ได้ สาม เม็ด อันนี้ขอเลือกอันที่เด่นๆ สี่ เม็ดมาเล่าให้ฟังกันนะครับ Reverie Horn เมื่อเราโจมตีให้ศัตรูเลือดลดลงต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ summon ของเราจะโจมตีแรงขึ้นคูณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ Tyrant Bane เมื่อศัตรูโดน Damage Over Time มันจะโดน Damage ชนิดเดียวกันเข้าไปอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะตุยเย่ Idol from Below ค่า stat หลักของคลาสเราจะเพิ่มขึ้นคูณ หกเปอร์เซ็นต์ Maximum Life ของเราจะเพิ่มขึ้นคูณ แปดเปอร์เซ็นต์ และเราจะอยู่ในสถานะ Unhinder คือเดินทะลุศัตรูได้ตลอดเวลา แต่ว่าจะมีศัตรูที่แข็งแกร่งเรียกว่า Jewel Guardian โผล่มาสู้กับเราอยู่เรื่อยๆ The Star Flux เวท Horadrim จะโจมตีแรงขึ้นคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าธาตุของลูกแก้วจะสุ่มตลอดเวลา เราสามารถ craft สร้างมณีเหล่านี้ได้หลังจากที่ทำ quest ซีซั่นไประยะหนึ่งนะครับ ขอย้อนกลับมาพูดเรื่อง Infusion อีกนิดหนึ่งนะ คือว่าข้อมูลมันเยอะครับ ถ้าพูดตอนแรกเพื่อนๆอาจจะงงได้ ตัวลูกแก้วไฟชื่อว่า Smoldering Ember เวท Horadric ทุกอันจะกลายเป็น damage ธาตุไฟ และตัว damage ธาตุไฟของเราจะแรงเท่ากับ damage ธาตุสูงสุดที่เรามี นั่นแปลว่าเราสามารถทำ build ที่มี damage สองธาตุ อย่างเช่นดัน damage ธาตุสายฟ้าให้เยอะๆ แล้วลูกแก้วนี้จะดัน damage ธาตุไฟให้แรงตามธาตุสายฟ้าไปด้วย คุณสมบัติเพิ่มเติม เราสามารถทำลายสิ่งก่อสร้างที่ศัตรูเสกขึ้นมา อย่างเช่นกำแพงหินหรือว่าโทเทม และมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเผาพื้นให้ลุกเป็นไฟ ช่วยทำ damage นาน ห้า วินาทีด้วย ที่เลเวล ห้า เราสามารถทำลายเวทกำแพงแช่เย็นที่ศัตรูชอบใช้ได้ด้วยครับ ลูกแก้วธาตุมืด Nebulous Extract เวท Horadrim ทุกอันจะเป็น damage ธาตุ Shadow และตัว damage ธาตุ Shadow ของเราจะแรงเท่ากับ damage ธาตุสูงสุด ศัตรูที่โดนเวทจะโจมตีเราเบาลง สิบเปอร์เซ็นต์ นาน เจ็ด วินาที ที่เลเวล ห้า เราสามารถป้องกันไม่ให้ศัตรูเสกลูกน้องได้นาน ห้า วินาที ลูกแก้วน้ำแข็ง Glacial Nimbus เวท Horadric จะทำให้ศัตรูโดนสถานะ chill ไปด้วย และ damage ธาตุน้ำแข็งของเราจะแรงเท่ากับ damage ธาตุสูงสุดของเรา ที่เลเวล ห้า เราสามารถป้องกันไม่ให้ศัตรูใช้ skill ระเบิดตัวเองตอนที่มันตุยเย่ ลูกแก้วธาตุพิษ Corrosive Vapor เวท Horadric ทั้งหมดจะทำให้ศัตรูโดนพิษแรง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นาน สี่ วินาทีด้วย โดยเอฟเฟกต์นี้จะมี cooldown สาม วินาที และ damage ธาตุพิษจะแรงเท่ากับ damage ธาตุสูงสุดของเรา ที่เลเวล ห้า เราสามารถป้องกันพลังดูดเลือดของศัตรูนาน ห้า วินาทีด้วย ผมฟังแล้วก็งงนิดๆว่าพลังดูดเลือดนี่มันโดนยกเลิกไปตั้งนานแล้วไม่ใช่เหรอ เพราะว่าสมัยตอนที่ซีซั่นแรกเนี่ยศัตรูมีพลังดูดเลือด แล้วศัตรูเป็นอมตะเลยครับ เราตีมันเกือบตายมันดูดเลือดเราทีเดียวศัตรูเลือดเต็มหลอดเลย ส่วนลูกแก้วลูกที่ ห้า ลูกแก้วสายฟ้า Thunderous Particle เวท Horadric จะแถมสายฟ้าโจมตีศัตรูใกล้เคียงด้วย ทำ damage หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์นี้มี cooldown สาม วินาที และ damage ธาตุสายฟ้าจะแรงเท่ากับ damage ธาตุสูงสุดของเรา ที่เลเวล ห้า เราสามารถลบล้าง Suppressor ของศัตรูได้นาน ห้า วินาที Suppressor ก็คือโดมที่ Elite ชอบใช้ ป้องกันการโจมตีประเภท projectile ของเราได้ทุกชนิดครับ ซึ่งเวท Horadric ทั้งหมดนี้เราจะหาได้จากคลังสมบัติลับ เรียกว่า Horadric Strong Room จะเป็นวาร์ปลับที่ซ่อนอยู่ใน Nightmare Dungeon ก็คือเราต้องเล่น Nightmare Dungeon หาไปเรื่อยๆครับ วิธีที่จะหาห้องลับเหล่านี้ให้เจอง่ายๆ ก็มีอยู่ สาม ทาง อย่างแรกก็คือไป Torment ระดับสูงๆ อย่างที่ สอง คือใช้ไอเทมขวดยาเรียกว่า Horadric Phial อย่างที่ สาม ก็คือในกุญแจ Nightmare Dungeon บางอันจะมี Affix ที่ระบุเลยว่า dungeon นี้จะมี Strong Room เมื่อเราเข้าไปใน dungeon เราก็ต้องหาประตูวาร์ปอันนี้ให้เจอ แต่ว่าตอนที่เจอเนี่ยประตูมันยังไม่สามารถเปิดได้ทันที และจะมีศัตรูจำนวนมากกรูกันเข้ามาโจมตีเรา เราต้องกำจัดศัตรูให้หมดถึงจะเปิดประตูวาร์ปได้ เมื่อเราเข้ามาในวาร์ปแล้ว เราก็จะเจอเสา buff ห้าต้นแบบนี้ครับ ถ้าเราเลือกอันสีส้ม ศัตรูที่เจอจากนี้ก็จะเก่งขึ้น แต่ว่าของรางวัลที่ drop ก็จะดีขึ้นด้วย จากนั้นเราก็กำจัดศัตรูไปเรื่อยๆ ให้ได้เยอะที่สุด จนไปถึงห้องบอส เมื่อเรากำจัดบอสก็จะได้รางวัลและก็ได้เวท Horadric ในส่วนถัดมาเป็นไอเทม unique ใหม่ที่เข้ามาในซีซั่น เก้า ทุกคลาสได้หมดเลยครับ Barbarian ได้รองเท้าใหม่ Hoops of the Mountain God ในขณะที่ mana เต็มหลอด เมื่อเราใช้ Basic Skill mana จะลดลงเรื่อยๆ และ Basic Skill จะทำ damage แรงขึ้นคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์จนกว่า mana จะหมดหลอด Druid ได้กระบองสองมือ Rotting Lightbringer ทุก สิบ วินาที สกิล Pulverize จะสร้างบ่อพิษ ทำ damage คูณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์นาน หก วินาที และหากเราใช้สกิล Pulverize ซ้ำไปที่บ่อพิษ จะทำให้พิษกระจายเป็นวงกว้าง ทำ damage เพิ่มอีกคูณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ Necromancer ได้ถุงมือ unique ใหม่ The Hand of Nust หากเราเสียสละ Skeleton Warrior และ Golem จะทำให้ Skeletal Mage เพิ่มจำนวนขึ้นอีก สอง ตัว เมื่อ Skeletal Mage โจมตีศัตรูครบ ยี่สิบห้า ครั้งโดยที่ไม่ตุย จะอัปเกรดขึ้นมาเป็น Archmage การโจมตีของ Archmage มีโอกาสทำ damage แรงขึ้นคูณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และจะโดนศัตรูรอบข้างเป้าหมายอีก สาม ตัวด้วย และ Archmage สามารถ teleport เมื่อโดนโจมตีได้ ของ Rogue จะเป็นหมวก unique ใหม่ครับ Death Mask of Mer อ่านชื่อว่าอะไรเนี่ย Death Mask of Nirmitras หากเราใช้สกิล Flurry ในตอนที่ mana ไม่พอ เราจะใช้เลือดครั้งละ สิบเปอร์เซ็นต์แทน ความเร็วการโจมตีและ damage ของสกิล Flurry จะเพิ่มขึ้นคูณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นาน ห้า วินาที เป็น unique ที่เสี่ยงตายมาก mana ก็หมด เลือดก็จะหมด Sorcerer เป็นสร้อย unique ใหม่ Ophidian Iris skill Hydra จะนับเป็น Core Skill ด้วย หากเรามีอุปกรณ์หรือว่า Temper ใดๆ ที่สามารถเพิ่มจำนวนหัวของ Hydra จะทำให้ Hydra ตัวใหญ่ขึ้นแทน แต่ก็ยังมี สาม หัวเหมือนเดิมนะ และ damage ของ Hydra จะแรงขึ้นตามจำนวนหัว คูณด้วย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างเช่น หากเรา Weapon Temper ไปที่ไม้เท้า เพื่อเพิ่มจำนวนหัว Hydra ได้ สี่ หัว เมื่อเราใส่สร้อยนี้ Hydra ก็จะยังมีแค่ สาม หัว แต่ว่าตัวใหญ่ขึ้นและ damage แรงขึ้นทั้งหมดคูณ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ Spiritborn ได้กางเกง unique ใหม่ บาลาซานแม็กทราวเมื่อเราโจมตีศัตรูในระยะประชิด จะเอาค่า Thorn สามร้อยเปอร์เซ็นต์ใส่เข้าไปในการโจมตีด้วย และ damage จะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์โดยจะเป็นธาตุพิษต่อเนื่อง สาม วินาที ทุกครั้งที่ค่า Thorn ทำงาน damage พิษของเราจะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นาน ห้า วินาที สะสมได้สูงสุด สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ในซีซั่น เก้า นี้มีบอสใหม่เพิ่มมาอีกหนึ่งตัวคือ Astaroth ที่เราเคยเจอในเนื้อเรื่อง มีท่าโจมตีใหม่ แต่ทีมงานบอกว่าจะไม่ใช่ rare boss นะครับ คิดว่าน่าจะเป็นบอสใน quest ซีซั่นหรือว่าพื้นที่อีเวนต์พิเศษ เซิร์ฟเวอร์ PTR ทดสอบระบบของซีซั่น เก้า จะเปิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ จนถึงวันที่ สาม มีนา นานทั้งหมด หนึ่ง สัปดาห์ เฉพาะ พี ซี เท่านั้น เพื่อนๆที่สนใจก็ดาวน์โหลด PTR ล่วงหน้ารอได้เลยนะครับ แล้วมาสนุกกันในซีซั่น เก้า Sins of the Horadrim ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ